นี่นะคะ
เมนูต่อไปนะคะ เป็นเมนูไส้กรอกอีสานแสดงวิธีทำกันว่าเรากินกันยังไง
เขากินยังไง
อ่ะ
อ่าวาง
วางค่ะ วางนี้
นี่นะคะ
นี่นะคะ
วันนี้เราจะมีพริกสดแล้วก็มีขิงเนาะ
ใช่ค่ะอันดับแรกเราหยิบสลัดมานะคะออร์แกนิกนะคะ
ทั้งสลัด
อ้าวหยิบไปหนึ่งลูก
เราจะไม่เอาสับ
อุ้ย
โอเคนี่นะคะ
ต่อไปตามด้วย
จะใส่ขิงก็ได้บางคนก็จะพริกเนาะ
จะมี จะ บางคนก็ใส่ขิงบางคนก็ใส่พริกส่วนเรานั้นใส่ทั้งสองนะคะ
ใช่ค่ะมันจะได้ฟินๆมีทั้งขิงดองแล้วก็ขิงสดเนาะ
ใช่ค่ะ ขิงแล้วก็
สายเผ็ดก็ต้องเติมนะคะจะได้แซ่บๆค่ะเหมือนคนกิน
พริกนะคะ อ้าวเชียร์ค่ะจอน
เอ้ยนี่ต้องอัด นี่เราก็อัดแบบรีวิวนะคะปกติคือเนี่ยค่ะเป็นประมาณนี้นะคะกลัวเขาไม่รู้ว่ากินแล้วนี่นะคะ how to ถ่ายรูปนะคะ
โอเคอ้าวเข้าปากค่ะ
โอเค อ่าเนื้อเข้าปากโรย
หนึ่ง
อ้ำอย่างนั้นเลยนะคะ
อ้ำไปเลยนะคะอ้ำแล้วก็ปิดเลยนะ พอหน่อย
โอ้โห โอ้โห อื
อือหือ
ม
อือหือ
อืม
อือหือ
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก คือรสชาติแบบว่า
กลมกล่อม
อืมเปรี้ยว
เปรี้ยวแบบ อืมสำหรับคนไทยนี่คือได้เลยค่ะ
แล้วข้างใน
อือหือ
แล้วก็มีทั้งวุ้นเส้นนะคะแล้วก็ข้าวมีข้าวปะ
อือหือ
โอ้ย
วุ้นเส้นเนื้อข้าว
เนาะมีทั้งวุ้นเส้นแล้วก็ข้าวนะคะอร่อยมากคือแบบกินเข้าไปมันไม่ลุ่ยอ่ะนึกออกไหม
ไม่รู้คือเนื้อแน่นมากข้าวคือแบบยังเป็นเม็ดเรียงสวยมาก
มาดูใกล้ๆค่ะ กลับ
ซูมค่ะ
มา กินไม่สวยแล้วแต่ไม่เป็นไรมันต้องเรียวขนาดนี้ค่ะเนี่ยเฮ้ยอร่อยมากอ่ะ
ค่ะ
แล้วรสชาติ
สนใจนะคะสั่งได้นะคะ
ใช่ค่ะติดต่อเข้ามาได้นะคะกับใครก็ได้ค่ะคนไหนสวยถูกใจก็คนนั้นแหละ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ